เอฟค่ะ
สวัสดี ดูปาดาปาปาดาปาปาดูปาดาปาปาปา ปาดาปาปาดูปาดาปาปาดาปาปาดูปาดาปาปาปา ปาดาปาปาดูปาดาปาปาดาปาปาดูปาดาปา ดังๆหน่อยละ ปะดาปะปาดูปาดาปาปะดาปะปาดูปาดาปาว้าวว้าวเอ้าใครร้องได้ช่วยกันมา เห็นเธอมองที่ฉัน รู้เลยว่ามีอาการแต่เหมือนเธอยังคอยระวังใครๆจะยังไม่คิดไม่ฟังถึงใครจะมองยังไงฉันเองไม่แคร์เท่าไหร่แล้วเธอจะกลัวอะไรเมื่อหัวใจเป็นของเธอ โอ้ มีเสียงกันแค่นี้เราขอเสียงหน่อยเลย ปะดาปะปาดูปาดาปา มันลองทำตามหัวใจ หากเธอเจอคนที่ใช่อะไรก็เป็นไปได้แค่เธอเป็นแปลงความคิดใหม่ ใครมองงานไปเข้าใจความรักแต่มีหลากหลายแต่คนเดียวที่มีความหมายเธอยอมทิ้งไปคงเศร้า อย่าสนใจสายตาเก่าๆหยุดใช้ชีวิตตามใครเขา โลกยังมีหนทางให้เรา ลองเลือกเดินตามใจ อย่าสนใจสายตาเก่าๆหยุดใช้ชีวิตตามใครเขา โลกยังมีหนทางให้เราทางนี้ไม่มีเสียงเลย ลองเลือกเดินตามใจ อยากเปียกกันนะใช่ไหม วันคืนก็เป็นของเรา คงทำให้มันไม่ค่าเธอมัวแต่กลัวไม่กล้าแล้วเธอจะเจอมันเมื่อไหร่ ใครมองงานไม่เข้าใจความรักนั้นมีหลากหลายแต่คนเดียวที่มีความหมายจะยอมทิ้งไปคงเศร้า อย่าสนใจสายตาเก่าๆหยุดใช้ชีวิตตามใครเขา โลกยังมีหนทางให้เราดังๆว่าไง อย่าสนใจสายตาเก่าๆหยุดใช้ชีวิตตามใครเขา โลกยังมีหนทางให้เรา ลองเลือกเดินตามใจปะปาดูปาดาปาปะดาปะปาดูปาดาปาว้าวว้าว ให้สู้ไม่ไหวเว้ย ปะดาปะปาดูปาดาปาปะดาปะปาดูปาดาปาว้าวว้าว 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 สวัสดีทุกคนที่เป็นลานพัก Paragon นะคะวันนี้คุณอยู่ในงาน อะไรนะคะ Summer Blast นะคะ Festival ใช่ไหมพูดถูกไหมพูดชื่องานก็ถูกไหม อ๋อ ขอบคุณนะคะที่ฉีดมาแต่อย่าฉีดเข้าปากนักร้องร้องเพลงไม่ได้นะคะ เอาวันนี้เอาเพลงสนุกสนุกมาฝากนะคะก่อนจะไปเจอป้าแพงนะคะวันนี้เราหยิบเพลงของพี่ตุ้ยมาด้วยเมื่อวานพี่ตุ้ยมาที่นี่นะคะวันนี้เรามากระแทกอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขา กำลังจะมีละครนะคะเราหยิบยืมเอาเพลงก็มาร้องแล้วกันชื่อเพลงว่าอกหักไม่ว่าค่ะ เฮ้ วัยรุ่นยกมือขึ้นหน่อยเร็วมาเฮ้มาเฮ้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  ทำให้ฉันต้องเมื่อยคอเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอก็ได้แค่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปไกลเธอมากกว่านี้ว่าไง ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองว่าไง อกหักไหม เธอไม่ได้รัก ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักกันได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ Hey! ยังไงแค่คอยได้จีบก็ไม่ยอมแค่แงนมองเครื่องบินจะต้องไปบินแค่ไหนเท่าไรก็เท่ากัน เอาใจเธอได้ไม่จำกัดจะให้ลุยตาฝนยิ่งถนัดก็คงต้องวัดไปเลยจะตายหรือจะเสีย ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าแต่ฉันจะ ให้ เฮ้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไงขอฟังนิดนะก็ต้องลองว่าไง ก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักกันได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ เฮ้ ไม่มีปืนกันแล้วเหรอ ใครฉีดตรงเป้าที่สุดเดี๋ยวมีรางวัลให้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองไปอกหักไม่ว่าเธอไม่ได้รักก็บ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักกันได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ อกหักไม่ว่าเธอไม่ได้รัก ก็คนอย่างเธอมัน อกหักกันได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ Hey. Oh, hey. เรียกน้ำย่อยกันอีกสักเพลงหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวให้ไปเจอว่าแพงแล้ว ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกัน ข้างๆด้วยข้างๆด้วย เคยบอกว่าฉันเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าผู้หญิงคนอื่นคนไหนจิตใจของฉันทำด้วยรักทำไมไม่ บอกอีกว่าฉันนี่มันเข้มแข็งกว่าคุณผู้หญิงคนธรรมดาแต่ตัวของฉันไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วฝนตกใบไม้หล่นพัดพยนที่ซึ้งใจบางครั้งทำฉันอ่อนไหวจนต้องร้องไห้ แต่เรื่องเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายแต่มันไปไกลแค่นั้นเอง จะผิดไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดบ้างไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่แม่ เฮ้ ที่จริงแล้วฉันไม่ได้ซับซ้อน เฮ้ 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 และตัวของฉันไม่ได้เข้มแข็งกว่าคุณผู้หญิงคนอื่นรู้ไหมแต่ที่ตัวฉันไม่เป็นอะไรเป็นเพราะเธอมากกว่าตอนลาจากเพื่อนเก่าเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นฉันก็หวั่นไหวร้องไห้ แต่เรื่องเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายแต่มันไปไกลแค่นั้นแต่ฉันยังสบายจะผิดบ้างไหมเธอ จะผิดบ้างไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เพราะ รอบสุดท้ายเราช่วยกันมา สาวๆคนไหนร้องได้ตะโกนดังๆตะโกนดังๆ มาแล้ว One two three จะผิดบ้างไหมเธอ จะผิดบ้างไหมที่ ฉันไม่แคร์ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่อยากพ่ายแพ้แต่เป็น เธอนั่นแหละ ที่ไร้ค่า โอ้ ชาชาชาเฮ้ yeah oh oh เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอ โอ้โอ้
โอ้โห ถึงกับมันกันเลยทีเดียวนะคะแค่เพียงเริ่มเปิดงาน สภาพตอนมากับตอนนี้ไม่เหมือนกันเลยทีเดียว
ค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะถามก่อนเลยเปียกขนาดนี้รู้สึกไงบ้าง
เบาๆ
เบาๆอยู่ยังเบาๆอยู่เนาะ
ซอฟซอฟซอฟ มีแค่นี้เหรอ
อย่าพูดอย่างนั้นนี่ไง บอกแล้วจริงๆเมื่อวานเนี่ยเอาสายยางมาให้ใช่วันนี้เอาเป็นปืนเบาๆก็พอ
อ๋อเหรอคะ ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะระวัง
ใช่
ลื่นนะคะกลับบ้านให้ปลอดภัยด้วยแต่ว่าอย่าเพิ่งกลับเพราะว่าเรายังมีศิลปินมาอีกเพียบเลย
ใช่แล้วนะคะถือว่ามาเริ่มต้นมาเปิดเวทีความมันขนาดนี้เลยคิดยังไงบ้างกับภายในบริเวณของงาน Summer Break Festival แบบนี้ค่ะ
ก็ดีค่ะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนให้คนกรุงเทพที่ไม่ได้เดินทางออกไปต่างจังหวัดเนี่ยได้มีที่พื้นที่ที่สนุกกันอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปเดินตามถนนแบบซอกซอยเยอะๆอันนี้ก็เป็นลานกว้างๆให้เล่นเลย
นะคะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับ zani AF ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย แหมมาเริ่มต้นความมันแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าความมันยังมียาวกันต่อไปตอนนี้ค่ะพร้อมที่จะไปสนุกและมันกันต่อหรือยังหมดแรงหรือยังคะ